สวัสดีครับเพื่อนๆ วิถีช่างวันนี้อาจจะแปลกแตกต่างไปหน่อย เราก็วางมือจาก พวกเหล็กพวกงานเหล็กงานเชื่อม พอดีมันใกล้เทศกาลลอยกระทง เลยพาเพื่อนๆมาทำกระทง นี่คือกระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ทำจากดอกแคสีแดง เราก็ต้องช่วยกันรณรงค์ช่วยกัน อนุรักษ์ประเพณีไว้ เทศกาลลอยกระทงมาแล้ว ไปดูขั้นตอนการทำได้เลย เลือกเอาแต่ดอก ที่มันยังไม่บาน จัดเรียงก่อน อันนี้ขั้นตอนการตกแต่งแล้วแต่ความชอบของเรา อยากให้สวยงามแบบไหนแล้วแต่ตามใจเรา ธูป ใส่ตรงกลางเลย ร้อน ทิ้งไว้สักพัก เราเคยเอาเทียนเล็ก แล้วคราวนี้มันสู้แรงลมไม่ได้ คือไปลอยแล้วที่สระวังทอง ที่หนองหานลมแรงมาก เทียนเล็กก็จุดไม่ค่อยอยู่ เต้นเทียนแบบนี้เลย อ้าวทิ้งไว้ให้มัน แข็งตัวนี่ไงปักไว้แล้ว ปีนี้ก็เลยตั้งใจว่ายังไงก็เทียนใหญ่ๆ นำทางแสงสว่าง นี่คู่ไปเลยธูปกับเทียน ใส่ตรงนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเรา เราจะตกแต่งยังไงก็ได้ เรียบร้อยแล้วกระทง ดอกแคแดง
เอาแต้มไปลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ต้องย่างออกมาดื่ม
เอาแต้มนะ เอาไปลอยกับกระทงนะ